กระทรวงสาธารณสุขได้เตือนผู้ปกครองนะคะระวังเด็กจมน้ำเสียชีวิตในช่วงปิดเทอมพร้อมกับเร่งประสานกระทรวงศึกษาธิการจัดหลักสูตรสอนว่ายน้ำในโรงเรียนหลังจากที่พบว่าเด็กจมน้ำเสียชีวิตปีละกว่า 1,000 คนค่ะ นางพันศิริกุลนาสิริรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวภายหลังเป็นประธานเปิดงานวันรณรงค์ป้องกันเด็กจมน้ำนะคะว่าการจมน้ำของเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งมากกว่าอุบัติเหตุจราจร 2 เท่าตัวค่ะโดยในปี 2553 นะคะมีเด็กเสียชีวิตเฉลี่ยวันละ 6 คนซึ่งคาดว่าปี 2563 หรือว่าอีก 9 ปีข้างหน้ายอดการเสียชีวิตจากการจมน้ำจะพุ่งกว่า 16,000 คน ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขนะคะจะเร่งเดินหน้าพัฒนารูปแบบการป้องกันเด็กจมน้ำให้เหมาะสมกับพื้นที่โดยระดมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารโรงเรียนหาแนวทางร่วมฝึกสอนเด็กให้ว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดโดยประสานกระทรวงศึกษาธิการตั้งหลักสูตรการสอนว่ายน้ำในโรงเรียนโดยการจัดหาสระว่ายน้ำเคลื่อนที่ไปจัดอบรมหลักสูตรการเรียนการสอนว่ายน้ำในโรงเรียนทั่วประเทศตั้งเป้าภายในปี 2557 จะลดจำนวนเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำให้น้อยกว่า 600 คนค่ะ